วิหายะยะสาตีวนมัชชะปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามากาสีพุทโธสนาหิวาจาหิปวะหะยันตานาคาสุปนาสารณะมักังสุพุทธังชิตาวชิรหัตถีนะสมุทังอสุราสิตาภาตารูวาสวัตเสตีอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนวีคษาเวปัจจิติสุจิจิตะปะหาราทูนมมจีสหะ สตันจะปาลิปุตตานังสเปเโรโวจนามกาสันนทิตวาพระลิงเสนาราหุพัฒมมุป,ปาขมุงสมโยธานิพัันเตีิคุนังสนิติงวะนังอาปจัตทีวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวารุณาทีวาโสมโมจยสาาัสัสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสัจสิโนทัศเ,เตทัศธากายาสาเปลานตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสัจสิโนโมทมานาพิกามุงพิคุนังสนิติงวะนัง เวนทูจเทวาสหานิจักอสมาจะตุเวยมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขานิปุรักิตาวาอาคูมันทวามันทวราหกาวาสุนังวาสวเศโูสกูปาคะปุรินทัตูทัศเตทัศธากายาสเพลนัตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัตสิโนโมทมนาพิกามงพิกรังสมิติงวันังอัาคูสหภูเทวา ชลมามกิจสิขาิวะอริทะกาจะโรชาจะอุม,มาภุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมาจกอจุตาจะอเนชากาสุเลยะรูจิราอาคูอาคูวาสวะเนสีโนเเทัศเตรษทัศสทากายาสัพเพน,นันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนันโตยะสัสสีโนโมุธมานาพิกมุงพิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุษามนุษสุตมา,มาคิาทาปตูสิกาอาคูอาคูาคมโนปทูสิกาอัทคูหายโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสัจสิโนทัศเตตทัศธากายาสัพเพนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจสิโนมมทัมนาพิกามุงพิกุณังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคันาสาสหะอุทาตักไคหาปามโมคหาอาคูเทวาวิจักขนาสธามาตาหาระชามิสกาจะยสัจสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสันติทัศเตทัศธากายาสัพเพนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัจสิโน มมทมนาพิกามงพิกุณังสมิติงวนังเคนิยาตุจิตายามากัตกาจะยาสัตสิโนสพิตกาลามัสิทาโจตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัาคูปะดนิมิตาทัศเตทัศธากายาสเพนัตตวันิโนอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมนาพิกามงพิกุณังสมิติงวนังเสทเตเทวนิกายาสเพนัตตวันิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสาสัตทิสาสาหะปวุทธชาติมคีลังโอทะ โอคตินนะมะนาสวังทักเคโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจักุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรโอติโสจะกโสปะคะสมิติงมันังสหัสพพมมโลกานังมหาพัมมะพิติทติอุปป,ปัณโนชติมันโตพิสมากายโยยะสาสิโสทัศิทถะอิสราอาคูปาเจกะวัสวัตติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพมมเกมาราเสนาอภิกามิ ปัสสกันหัสสะมัทยังอิทคันหัสะพันทะธะราคีณะพันธัมัทุโวสมันตาปริวาเรทักมาโวมุติทะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหามาหัจักสลังกตะวานะเมทีระวังยะถา,าปะวุตสโกเมโกทานายันโตสวิชุโกตถาโสปปจุธาวัตติสังผุดโธ อสยังวเสตันจะสับพังอภินยั้ยววะกะิตตวานาจะคูมาตโออมันตยิสัทธาสาวกีสัสนีละตีมาราเชนาพิกันตาีวิชานถาพิกโวเตเจเต,เตจะอัตตปปมมกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโรมปิอินชยุสัเพวิชิตสังคามาพยาตีตายัสสิโนโมทันติสหคูเตหิสาวกตีตชเนสุตาติแปดบทสวดธรรมจักรกับปวัตนศาสตร์ เอวเมสุตังเอกังสมยังพระกวาพารานสิยังวิหารติอิสิปัตเนมิฆทาเยตัตตาโขาพระกวาปจวัคคิเยพิคูอมันเตสิเทวเติเทวเมีพิคเวอันตาปะพัชเตนะนะเสวิตพายโยชายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหินโนคัมโ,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 โมโพตุชนะนิโกอนาริโยอนัทสันหุโ,โตยโยจายังอตตกิละมาทานุโยโคโทุโโคอนาริโยอนัทสันหิโ,นนโ,นนโตเอเตเตพิคเวปูโพอันตีอนุปกัรมะ ม <So S 1> ัชฌิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจะคูกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมพธายะนิพานายะสังวัตติกัตมาจะสาพิคเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจะคูกรณียานกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมพูายะนิพานายะสังวัตติอยเมวะอริโยอัทังคิโกมัคโคเสยาติทังสมาธิติสมาสังกปูสมาวาจาสมากมันโตสมาชิโวสมาวายาโมสมาสติสมาสมาธิอายังโคสา พิเกเวมชิมาปฏิปทาตถาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียนะกรณีอุปสมัยะอภิญญาะสมุทายะนิพพานยะสังวัตติอีทังโคปนะพิเกเวทุขังอริยสัจจังชาติปีทุขาชาาปีทุขามรามปีทุกขังโสกปริเทวะทุขโมทะมนุสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิอสปโยโคทุกโคปเยหิวิปโยโคทุโคยำปิดชังนารพติตัมปิทุกขังสกิเตนะปัจจุปา นักขันทาทุกขาอิทังโคปณาพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนะวิกาันทิราคะสหคตาตัตตะตัตระพิันทิมนื้อญาติทางการมตันหาภวตันหาวิภาวตันหาอิทุกขะนิโรธโอริยสัจจโยตัสาเยวะตันหายะอเซสะวิราคะนิโรธโยจากโปฏิสักคมสักโคมุติอนาลโยอิทังโคปนะพิกเวทุกขนิโรธคาเมนุปฏิปทาภอริยสัจจังอายะมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเซยติทางสมาธิติสมาสังกโป สัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมีพิกเวภูเพอนันทสูตรเตสุธรรมเมสุจักขุุทัพปะฏิยานังุทัพปะฏิปัญญาุทัพปะฏิวิชาุทัพปะฏิอโลโกุทัพปะฏิตังโคปนิธังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมีพิกเวภูเพอนันทสูตรเตสุธรรมเมสุจักขุุทัพปะฏิยานังุทัพปะฏิปัญญาุทัพปะฏิวิชาุทัพปะฏิอัปะริญญาตัง มีพิกเวปูเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงทัปฏิยานังทัปฏิปัญญาวทปฏิวิชาวทปฏิอโลโกทัปฏิอิทังทุกขสมุททยอริยสัจจนจึงมีพิกเวปูเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงทัปฏิยานังทัปฏิปัญญาวทปฏิวิชาวทัปฏิอโลโกทัปฏิตังโคปริทังทุกขสมุททยอริยสัจจังปหาตพันติมีพิกเวปูเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงทัปฏิยานังทัปฏิปัญญาวทปฏิวิชาวทปฏิอโลโกทัพปฏิตังคูปฏ อริยสัจจังปัญนันติเมพิกเวภูเพอนนทุุเตสุธรมเณนสุตักุงัปัตยานังทัปะติปัญญาทัปะติวิชาวทัปะติอโลกทัปติอิทังทุกันิโรธูอริยสัจจังติเมพิกเวภูเพอนันทุสุเตสุธรรมเสุตักุงทัปัตยานังทัพปัติปัญญาทัปัติวิชาวทัปะติอโลกุทัพปัติตังโคปัิทังทุกานิโรธูอริยสัจจังชติกาตพันติเมพิกเวภูเพอนันทุสุเตสุธรรมเณสุจ อุทปฏิตังโคปฏิทังทุกกนิโรตุอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิกเวภูเพอนันโสุเตสุธรรมเนสุจักุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาวอุทปฏิอโลโกอุทปฏิอีทังทุกกนิโรตการเมีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวภูเพอนันโสุเตสุธรรมเนสุจักุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาวอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโค ปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตพันติเมพิกเวภูเอนุสูเตสุมเมสุจักคุงัปปะทิยนังัปปะิปัญญาสัปะิวิชาัปทิอโลโกัปะิตังโคปณิทังทุกขนนิโรธคาม่นีปฏิปทาอริยสัจจังวิตันติเมพิกเวภูเพอนุสเตสุมเมสุจักคุทปะทิยนังทัปะทิปัญญาทัปะทิวิชาวทัปปะทิอโลโกทัปะิยาวกิวันจะเมพิกเวภูเมสุอิเมสุจตุสุอริย นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวังหังพิฆเวสัตถิวะกีโลกีสมาระกีสัพพมะกีสัสมาพามนาสัมมะนาพามนิยาปัชชายะสัตถิวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญญายสินยโตจัคโคมีพิฆเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังธมัทสากลังยถาปูตังยานัทสนังสุวิสุทธังอโหสิอาตาหังพิฆเวสัตถิวะกีโลกีสมาระกีสัพพมะกีสัสมาพมนาสัมมาพามะนิยาปัชชายะส มนุษายะอนุตตรังสมาสำโพธิภิสัมพุโทโธปญัญญาสิงสียา,น,านันจกปนะเมทสนางอุทธปาทิอากุปามีวิปุตติอายมันติมาชาตินติทานิปุณะป,ป,ปุณพระวติอิทธรรมามวุจจะพระกวาอัตะมานาปัญจวัคคียาพิคูพระกวาโตภาสิตังอภินันทุงอภิีมัตสัมมินจะปนะเวยยการณะสมิงพัญญามณี อาม,านมันมัโตโพธัญญาสักวิรัชังวิตัมมาลาธรรมจักรุงุทัปะทิยังกิจิสมุทยัยธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันตีปวัตติเตจพระขวตาธรรมจักเกปุมปุมมาเทวาสัตทมานุสาเวีสูงเอตัมพระขวตาพาลานสิยังอิสิปัตเนมัคตาเยออนุจัังธรรมจักกังปวัตติตังอปัติวัตติยังสมณีนาวาพราะมณีนาวาทเทวีนาวามารีนาวาพราะมุนาวากินะกิวาโลกัสสินติภูมานังเทวานังสัตตังสุตตวาะเวตุงจตุมหาราชิกานังเทวะสัตตตังสวา ตาว sa si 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 ัติงสาธิวาสัทธมนุสาเวสุงตาวัติงสานังเทวานังสัทธังสุตวะยามาธิวาสัทธมนุสาเวสุงยาวานังธิวานังสัทธังสตวาตุจิตาธิวะสัทธมนุสาเวสุงตุจิตานังเทวานังสัทธังสตวะนิมาตัตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมานวตินังเิวานังสัทธังสตวาปรณีมิตวัตสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรณมิตวัตสวัตตีนังวานังสัทธังสตวะพมกกายิกาธิวาสัทธมนุสสาเวสุ พระเมรนาวาทีวีนนวามาเรนาวาพาม,มุนาวากนะกีวาโลกาสิมินติอิติหะเตนะกเนนะตีนะมุหุตตีนะยาวะธัมมโลกาสัตโตอะพุพโขคาชัตชีอยจายัญจัจจะตะสัตสหัสีโลกาธาตุสังกปฏิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปมาโนจะโอลาโรโอฟาโสโ,โลเทปตุระโหสิอติกามเีวะเทวานังเทวานุภาวังอัตคูอภะกวาอุทานังอุทานีติอัญญาสิวัตคูโกณทันโยอัญญาสิวัตโขโกณทันโยติอิติหังอามัตอายัตมะโตโกณทันยะ อัญญากูลธัญโยตีวะนามังอหูสิตริก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมปันุงสุกตโลกวิทูอนุตโตโรปุริสธรรมาสราธิสัทธาเทวนุสัยนังพุทโภควาตีสิทธมานุสติสวัคาโตูภควตาธโมเจนติติโกอาการลิโกเอหิปัสจิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตภูวิญยหิติสิบเอ็ดสังขานุสติ ชุบติปันโนภควาโตสามกสังโฆอุบติปันโนภควาโตสามกสังโฆยายะปฏิปันโนภควาโตสามกสังโฆสามมิจิปฏิปันโนภควาโตสามกสังโฆเยนตังจตาริปุริสายุการิอัฏฐาปุริสปภุคลาเอิสภควะโตสามกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญเชลีกันิโยอนุณตรงปุจาจตังโลกัสติสิบสามพระคาถาชินมัญชนจะยาสนากะตาพุทธาเชตวามารังสวะหานังจตุสัจจาสัพพังรัสังเยติวิงสูนราสภาตันหังกาลัทธโยพุทธาอัตวีสตินายกาาสัพพเปฏิิต มัตธะเกเตมุนิสราเศเษปฏิทิโตไมหังพุทโธธัม,มโมทัวิโรจนีสังคูปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพากุนากะโรมาทะเยเมอนุรุตโธสาริตรุตโตจะตักขิเีโกณทันโยปิติภากัสมิงโมคะลานุจะวามะเกตักขิเีสวเีไมหังอาสุงอนันทาราหุลากัสะโปจะมหานามโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิติภากัสมิงสุริโยวะปภังกะโรสิณิสินโนสิริสัมปโนโสุิโตมุนิปุงขโวปุมารกักสโปเทโรมเหสีจิตตาวัตโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิปทธาสิคุนากโรโอปุโอน,โนโอังคุลิมาโรจัุปาลีนันทะศิวลีเทลาปัจจกอิเมชาตานารเตติลักกามะมะเศษาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติมหาเทราชินะชิตาวันโตชินโนรสาชลันตาศิละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตาร,รัตนังภุรตอาสิภักกีเนเ,เมตสุตกังทัชชังปัจจโตอาสิวามีอังคุลิมาลังกังคันธโมระปริตันจัอาตานาติยะสุตักกัง อากาสีชาตานางอาสิเสสาปการสันติตาชินานานาวราสังยุตตาสัตตปการรัลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพระหิราชันตุปัตวาอเสสาวินยังยันตุอนันต์ชินาเตชะสาวัสตูมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธเจปัญชรีชินาปัญชรามะจัมหิวิหารันตังมหิตาเลสัทธาปเรนตุมงังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมตโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุ ปัตถมูธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคูสังฆานุภาเวนะชิตันตรายูสัทธามานุภาวะปาลิโตจะรามิชินปัญชเรตีสิบสีบทสวดพาหุ่มหากาภาหงุ่สหสมาพิณิมิตาสาวุธันตังครีมเนลังอุทิตโกและเกษตรมารังกานานิธรรมวินญาชิตวามุนิโตตันเตเจสาภุตเตเจชยมังคลานิมาราติรีกมาทุยุจิตัสสะภราติงโครัมปนาลวะกมมะกมมตะภักขังขันตีสุตันตวิกิณิชิตวามุนิโต ตันเตจสะปุตเตจฉังมังคลานินาราคิลิงกัจฉาวังอธิมาตพูตังทาวกิจจกมรมสนีวัุถารินันตังเมตตัมุสเซควิทินาจิตตวามุนิยนโทตันเตจสะปุตเตจฉังมังคลานิอุขิตาคขามติหัตถสุธารุนันตังตาวันติโยติโยชนะปถังผุ้ลิมาละวันตังอิทีพิสังกตังมโนจิตตวามุนิยนโทตันเตจสะปุตเตจฉังมังคลานิกาตวานักัตมุตธรังชีวัคพิณียาจิจายาทุตวัจฉนังใช้นาการยมัชี สัจจังวิหารยมติสัจจกวาตะเกตุงวาธาทิโรปิสัมมนังอธิอันตะปูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตตวามุนินโตตันเตยสาพระวตุเตชังจัมังคลานินันโทปนันตะปูจัขังวิพุตังมหิตธิงเุเตนะเถระปูจเคนะขมาปยันโตอิทูปตีสวิทินาชิตตวามุนินโตตันเตยสาพระตจุเตชังจัมังคลานิผู้คาหาทิตะปูจเคนะสัตสุสุตันตหัดถังกรรมมังวิสุทธิจติมิทุพิกาพิถานังญนาคเตนะวิทินาชิตตวามุนินโตตันเตยสาัตตุเยมงลานิ เอตาปิพุทธเจ้มังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทิ่นาทิเนารเตมตันตีหิตวานาเนตวิพิธานิจุกตวานิโมขังสุขังอธิกรมเอญนโรสปันโยมหากรุณิปูนาทูหิตายะสัพปานีนางปุเรตวาปารมีสภะปุตโตปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสัจวัชชินหงษุจุติเชยมังคลังเชยันโตโพธิยามูรีสักญานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหงหิเชยันสุเชยมังคลีอัปปาราชิตปันลังเกสีเศปัตบีโปขลี อภิเษกเสัพพุทธานังอคัปปัตูประโมทติสุน um ักต no ังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุกุโนสุโมหโตจักรสุยถังพระมัจาริสุปตะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักินังปะทักินังมโนกรรมังปะนิตเตปะทักกินาปะทักกินานิกัตตวานละพันตติปะทักกินีพระวตุเตีพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสธาโสตีพระวันตุเตีพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสธาโสตีพระวัน รักขันตุสัพพติวตาสปปรพพสังฆานุภาเวนัสธาสโสตีพระวันตุเตสิบห้าปฏิทานาคาถายาเทวตาสันทิวิหารวาสินีทูเปคเริโพธิเรดตหิงแตหิงตาธรรม,มเทีนะทานีนะพระวันตุปูชิตาสโสถิงกรุนเตทะวิหารมันทะเลเทราจามัชชานาวกาสพิขโวูสารมิกาธานปฏิอุปาสก,กาพามาจาเทสานิคามะจะอสราสป,ปานาปูตาสุจิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเยตีจันทัมภวะ สังเสริาชาตาอัธโวปาติกานิยานิกลง an ธรร,รมวรางปติปิจะเตสัเพปิทุคัสะกระโตุสังขย,ยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังคโคหตุสมัครควะอัถายะจะหิตายะจะอัมหิรักขตุสัทธโมสัเพปิธรรม,มจาริโนวุตถิงสัมปาปุนเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสัสน,นาโหตุสัเพปิปานิโนพุทธศาสน สัมมาสัทธารังปวีณชันตูกาเลีเทวีประวัตสตุอุธิพาวายะสตานังสมิตังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจจอัตราชังนิจังราคันติอุตตกังเอวังธรรมเนรธรรมเมณราชานุปชังรกคันตุสัพพธาสิบหพวัตตาอุยะโยชะคณคาถาุูขปตาจนิตุขาพญปตาจนิตพยาโสกปตาจนิตโสกโหตุสัพเพติปานิโนอติตาวตาจจอมเหเหีหิสัมภะตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัตทายะสีหลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคาตาสิเจสุมังคละคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสทีโสทีหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีหุนตุนิรันตรัง โหตูสัพพังสุมังขลังรักพันตุสัพะเทวตาสัพพสังขารุภาเวนัสโตรีโหตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาพระลับปตตาปัจจีกานันตายังพลังอรหันตานันจะตีชนะรักขังปัญธานิสัพปโสหนึ่งสภีพุทธาพระลับปตตาปัจีปัจเจกานันตายังพลังอรหันตานันจะตีชนะรักขังปัญธานิสัพปโสสองสพีพุทธาพระลับปตตาปัจเจกานันตายังพลังอรหันตานันจะตีชนะรักขังปัญธานิสัพพโสสามสพีพุทธาพระลับปตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจติชนะรักขังมัทฐามิสัพปโสสี่สพีพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังมัทฐามิสัพปโสห้าสภีพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังมัทฐามิสัพปโสหกสพเพพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังมัทฐามิสัพปโสเจ็ดสพีพุทธาภรพตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังมัทฐามิสัพปโสแป สัพเพุทธาพระรัตนปฏีกันดังแรงพลังอรหันตานันจติขณะกรรมบรรทามิสัพสงเก่า ด้วยอนุภาพแห่งสัจจรอธิฐานนุภาพแห่งความเพียรแนะนิสงส์แห่งการบูชาพระน้าใจด้วยสการ์สาธญายบทสวดมนต์พระสูติพระประลิตธิ์จากปาคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดดีแก่ข้าพเจ้าขอยค้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญในทางโลกและทางธรรมขอเทวยาเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธญายมนต์และธรรมะเหล่านี้มุ่งอนุโมทนาและโปรดอนำความใหแก่ข้าพเจ้าและปัตถุมงคลปฏิตายอดเศรษฐีเด่นยอดเศรษฐีเด่นและภูมิองแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตสงเร็จศักดิ์สิทธิ์ทรญ มูลนข้าพระเจ้าทั้งหลายนันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขออมถวายเป็นทุทธบ,บูชาตับมบูชาสังฆบูชาขอคพณบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปจลอดจากราสภัยทั้งหลายทั้งปวงผลจากความทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสาเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยทนายสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุพิทักะพรชัย